มาจ้า นี่นะจ้า วันนี้จะมาตำแตงกุ้งสดนะคะ พริก ตำพริกก่อนจ้ะ
เออ
บ้าพลังใหญ่เลยเว้ย
ใช่
จะทำอะไรลูก
ตำแตงจ้าตำแตงกุ้งสดจ้ะ
เนี่ยกินแต่เป็ดล้วนเนี่ยอีวุ่นมากินแต่ปีกเว้ย
เชื่อไปเอาพัดลมมาเปิดให้ยุงกัดสิ
อะไรบ้างแม่
อีวุ่นก็กระแสบตา มันกินแต่ปีกอีวุ่น โทงใช่ไหมดูนะ
ใส่น้ำเชื่อมลงไปจ้ะ หนึ่งกระบวย
นี่ยุงมากัด
หนึ่งกระบวยนะคะ
ตาย
หนึ่งกระบวย
อะไรเย็ดไปอากาศนั้นเย็ด
อย่าลูกโตแล้วไม่ต้องไปนี่มัน
ผงนัว ใส่นัวใส่ยิ่งเยอะ ใส่เยอะยิ่งเยอะประสบการณ์
ไม่มีแค่นี้เล่นก็หมา มูจักมีแสงเลเซอร์ไปสิ
น้ำปลาร้าจ้า
มันกัดขามนี่ จะไปเหยียบ
จวกลงไป
หายเลย
เดี๋ยวไปกินมากินข้าวไปนี่
โควิดหายหรอวะ
ต่อจ้ะ ใส่ลงไป ใส่นัวๆเลยจ้า
อย่าทะลึ่งเรื่อง
ไม่อยากหาโง่กินแตะปีก
นี่จ้ะ มะเขือ ใส่มะเขือลงไป
ไปไหนเนาะ
นี่มา
อะไรล่ะ
อันนี้กากมันไงหมา
โอ้
มะนาว
อี มุดน่ะมันโง่มันกินแต่ปีกมัน อันนี้มีแต่เนื้อมันเนี่ย
เที่ยวลุก อย่าไปทำมันหลายมันเวลามันรำคาญมันกัดมัน
ใส่
นั่นเด็กจะโทษมันไม่ได้หรอกนะ มันรำคาญมันจะกัด
เฮ้ยน่ะมากินเป็ดใช่ไหม เนี่ยที่จริงมันกินเขาไว้เดี๋ยวกินขายที่
นั่นเด็กน่าใจเลย
อืม
แล้วนุชไม่มีข้าวเย็นนี่
มีอยู่ปะแหม่มป้าแหม่มเอาไว้ก่อนก็ได้รู้ว่าจะให้นกขุนหรือยังไง
ขยับ เออไม่มันจะเค็มพูดไงหรือมันจะหิวน้ำ
น้องของหนู
อืม
เดี๋ยวรอนะนุชเอาให้ก่อน
แซ่บ
แซ่บอีหลี
มดว่าปลาร้านี่แหละของมัน
แตงจ้า
ดีนะคะไม่เทลูก โอ้ยเหม็นปลาร้าจังอ่ะ
นี่เลยจ้ากลิ่นหอมจ้า
หิวส้มตำเลย
คุกคุก แซ่บจ้า
หิวส้มตำเลย
เอาเดี๋ยวก่อนคิว เดี๋ยวแม่จะทำให้ค่ะ
หิวส้มตำ
แซ่บแซ่บ
เดียว เดียว
ใส่แตงลงไปค่ะ
เดียว
ใส่แตงยั่วๆนะจ๊ะ
ร้อนช้อนกู
คลุกจ้ะ
ยัง เอาหม้อไปซะ มันจะมาหมุนอะไรจ๊ะ
กลิ่นเตะจมูกเลยจ้า
เนี่ย
ใส่กุ้งค่ะ กุ้งที่เราลวกไว้นะคะ ใส่กุ้งลงไป
Yes.
ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องไปตำเนาะเดี๋ยวกุ้งจะเละเราก็คลุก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 เอาค่ะ คลุกคลุกเอาเนาะ
อย่าชวนด้วย
สีสันน่าแซ่บมากเผ็ดค่ะ แฟนชอบกินเผ็ดมากเลยค่ะ
Yes. Yes.
นุชแกทอดกุนเชียงกินได้ทีอ่ะ
ทอดหลายทีแล้วเนี่ย
ไม่ได้กินได้ทีวะ
ที่พูดมันว่าไม่อร่อย
โอ้ย
มันบอกไม่อร่อยกุนเชียงเน่า
ไม่อร่อยจริงเหรอ
เหลือ
เอาป่ะแม่มาชิมเนี้ย
พูดจะกินเข่าแล้ว
นี่ค่ะ ยั่วๆจ้า ว้า แซ่บ
เออ ไม่ละ
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ
นะ
นี่ค่ะ
เอาเนี่ย ได้กี่มันนี่
ว้าว เป็นยังไงคะสีสัน
ได้สองตัว เออเออ
แซ่บแซ่บบอกเลยว่าแซ่บ
ฝนตกไหม เออ มาเสียนี่มาเนี่ย หลับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะไปหลับ
นี่นะคะ เราก็จะมากิน วันนี้ก็มีกุนเชียงทอดนะคะ
ฮะ
มีเป็ดคั่วน้ำปลา
ทำไมล่ะ
แล้วก็ตำแตง อันนี้กินกับน้องอีคิว น้องอีคิว อันนี้
ตัวไหน
ใครไม่รู้ค่ะ เขามาขอกินด้วย
อลวงทอง
อืม
มาค่ะ มาลองชิมกันนะ
อืม สงกรานต์ก็มายึดเด้อ
หวานอ่ะ
วันไหน
หวานไป
อืม
สดด้วย สดน้ำ ได้
แม่ปลูกมันเลยเนี่ย ไป
ติดตามกันคลิปหน้านะ
คุยกันไหน
บ๊ายบาย
หลายๆไหม